สวัสดีครับผมดรชัวนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวหลังจากที่ผมได้ทำภารกิจเชิญเพื่อนเพื่อเข้ามาเล่น TikTok กับทาง TikTok นะครับ เพื่อที่เราจะได้รับเงินเล็กๆน้อยๆนะจากการเชิญเพื่อนในครั้งนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูความเปลี่ยนแปลงกันนะครับว่า ไอ ดี ของผม ไอ ดี นี้มีตังค์เท่าไหร่แล้วนะจากการเชิญเพื่อนนะครับ กดเข้าไปที่เหรียญ TikTok นะครับ อยู่มุมบนด้านซ้ายเห็นไหมครับนะกดเข้าไปนะครับ จะสังเกตเห็นเหรียญของผมณตอนนี้ด้านบนเห็นไหมครับ สิบ ล้านเหรียญนะ หรือว่า สิบ ล้านแต้ม ผมเรียกเขาว่าเหรียญ TikTok นะอ่ะผมจะขอเรียกเขาว่าเหรียญ TikTok แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมมีเหรียญ TikTok อยู่ สิบ ล้านเหรียญ TikTok นะครับ ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยแล้ว หนึ่งหมื่น เหรียญ TikTok เท่ากับ หนึ่ง บาทนะ หนึ่งแสนเท่ากับ สิบ หนึ่ง ล้านเท่ากับ หนึ่งร้อย สิบ ล้านเท่ากับ หนึ่งพัน นั่นเองนะ แสดงว่าตอนนี้ผมได้รับเงินจากการทำภารกิจ ผมได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ กดเข้าไปดูเลยนะครับ เงินผมอ่ากดเข้าไปนะ ที่มุมบนเห็นไหมครับ จะเป็นรูปเหรียญและก็มีตัวเลข สิบ ล้านอยู่ กดเข้าไปนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ยอดเงินของคุณ หนึ่งพัน บาทนะ เห็นไหม ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ผมทำคลิปนะ แล้วก็ผมก็ชวนพ่อผมแม่ผม ชวนแฟนผม ชวนเพื่อนผมคนที่ยังไม่เคยเล่น TikTok นะครับ มาเล่น TikTok แล้วมาทำภารกิจร่วมกันนะครับ ซึ่งทำภารกิจยังไงนะหนึ่งเลยนะครับ ผมเชิญเพื่อนมาเล่น สองนะครับ เพื่อนของเราจะต้องดูคลิปใน TikTok ทุกวันเป็นเวลา เจ็ด วันนะ เวลาในการทำภารกิจนี้นะครับ มีอยู่ เจ็ด วันนะครับ นับจากวันที่สมัคร TikTok นะนะครับ ดูคลิปทุกวันเป็นเวลา เจ็ด วัน วันละ สามสิบ นาทีเป็นต้นไปนะครับ อย่างน้อยขอให้เกิน สามสิบ นาทีนะ สัก สามสิบห้า สี่สิบ นาทีก็ได้นะครับนะ แต่อย่าต่ำกว่า สามสิบ นาทีนะครับ ถ้าเราทำภารกิจนี้ทุกๆวันสำเร็จภารกิจในทุกๆวันนะครับ ไปดูประวัติแต้มของผมกันบ้างนะนะทำเสร็จทุกวันนะครับ เป็นยังไงเห็นไหมครับ อ่านะ รางวัลสำหรับการเชิญให้ดูวิดีโอนะครับ ได้มา ห้าแสน เห็นไหมอ่า เชิญผู้สมัครสมาชิกใหม่ได้มาอีก ห้าแสน เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหม ดูอันที่สาม ดูอันที่สามนี่ รางวัลสำหรับการเชิญให้ดูวิดีโอ สามล้านแต้มครับผมนะ สามล้านแต้มเท่าไหร่ สามล้านแต้มก็สามร้อยนะครับ อ่า ตังชิวๆเลยนะตอนนี้นะครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมได้ตังจาก TikTok เนี่ยไอภารกิจเนี่ยผมได้ตังมาแล้ว หนึ่งพัน ตอนนี้ผมยังไม่ถอนนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะสอนวิธีในการถอนแล้วกันนะครับ อาจจะแปลกใจว่าทำไมไม่ถอนโชว์เลยนะ เดี๋ยวกดกลับไปนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีเพื่อนผมอีกหนึ่งคนเนี่ย คนนี้นะครับเขาดูคลิปใน YouTube Channel นะครับ แล้วก็เขาก็สมัครเป็นสมาชิกของ TikTok นะครับ โหลด TikTok เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วใช้รหัสเชิญของผมนะ กดเข้าไปดูนะครับที่รูปของเขานะครับอ่ะ นะ จะสังเกตเห็นว่าทันทีนะครับที่เขาใช้รหัสเชิญของผมนะครับ เพื่อนคนนี้จะได้ตังค์ยี่สิบห้า บาทนะครับ ส่วนผมจะได้ตังค์ห้าสิบ บาทนะครับ อ่า เพราะว่าเขาใช้รหัสเชิญของผมนะ นะครับ นะ เห็นไหมนะครับ ทันทีที่เพื่อนใช้รหัสเชิญของเรานะครับ ได้มาแล้ว ห้าแสน เหรียญ อ่า ห้าแสน เหรียญ TikTok นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนดูคลิป TikTok ติดต่อกันเป็นเวลา เจ็ด วัน ตอนนี้เพื่อนคนนี้ดูมาแล้ว สอง วันเห็นไหมครับ วันที่สอง ผมก็ได้รับมาอีก ห้าแสน นะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนคนนี้เขาทำภารกิจจบนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปถอนตังจาก TikTok ให้ดูนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยที่อยากจะซักถามนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจาก ดร.ชัว Channel ครับ ขอบคุณครับ